สวัสดีครับกับผม The Black เจ็ดสิบเจ็ด พบกับรายการมองเกมมองใหม่ทาง YouTube Channel อัพกันสดๆกันเลยนะฮะ วันนี้ เป็นตอนต่อจากเทปก่อนนะครับ อืมเทปนี้เรามา พูดถึง วงการเกมไทยในอาเซียน หรือภาคอาเซียนในอนาคตว่าในอาเซียนอีกประมาณสองปีหรือประมาณปีห้าแปดเนี่ย ถ้าเกิดอาเซียนปุ๊บวงการเกมไทยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดขึ้นบ้างนะครับ จากการสรุปและการคิดวิเคราะห์ของผมโดยตรงๆโดยไม่เกี่ยวกับใครนะครับ อ่าเรามาพูดถึงว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยห้าแปดเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง คือสิ่งที่จะมาในปีห้าแปดนั่นก็คือ การเปิดการค้าเสรี ที่สามารถ ซื้อขายอะไรก็ได้ครับถ้าในวงการเกมนี่เราจะสามารถเจรจาซื้อขายหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์เกมได้อย่าง ผมว่าน่าจะอย่างเสรีนะฮะเสรี มากซื้อขายทั้งด้านบุคคลบุคลากรหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์เกมมาให้บริการหรือว่าอะไรกีดกันมันอาจจะบางลงหน่อยนะฮะ ซึ่ง มันเป็นอาจจะเป็นผลดีต่อการวงการเกมไทยเพราะ เพราะว่าในความคิดผมเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็นศูนย์กลางแห่งแห่งเกมอ่ะได้เป็นแห่งที่สอง รองมาจากเกาหลีใต้ ว่าประชากรในประเทศไทยเนี่ยถ้าบวกกับ โอ้เอาเด็กล้วนๆที่เล่นเกมนี่เปอร์เซ็นต์นี่มากกว่าครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กแก่อีเกชะลงชลาสาวแฟบเด็ก เอ่ออะไรก็ช่างเด็กหมอยป๊อกเด็กอะไรก็เออเออเขาเป็นการสนใจคือวงคือ ตลาดจากประเทศเกาหลีจากจีนหรือว่าอะไรเนี่ย คือมันมันสามารถเจาะเจาะเข้าไปได้ คือสามารถตีตลาดด้านประเทศเกาหลีจีนหรือว่า ประเทศอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเกมเนี่ยคือสามารถเจาะ เข้ามาสู่ประเทศนะฮะ ซึ่งมันเป็นตลาดอันดับอืมตลาดในประเทศไทยอันดับนี้นี่ผมว่าในทวีปเอเชียนี่เมืองไทยเป็นตลาดเกมอันดับ ผมถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับ เอหนึ่งในเอเชียในการซื้อขายเกมซื้อขายไอเทมเพราะว่าวงการเกม พัฒนาไม่ ไม่ใช่แค่เกมอย่างเดียววงการอีสปอร์ตการแข่งขันการจัดแข่งขัน เนี่ยครับคือมันมีวงการเกมใหญ่ๆอย่างเช่น ที จี เอ็กซ์ สองพันสิบสาม ที่ใกล้จะมาถึงวัน ถึงอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านะฮะเพราะว่ามี อะไรมาเยอะๆเลยคือมี ผู้สนับสนุนที่แบบอืมยิ่งใหญ่และเยอะแล้วผมเชื่อว่าเป็นงานงาน ที จี เอ็กซ์ สองพันสิบสาม นี่ผมเชื่อว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะ บวกกับงานแล้วก็ ช่วงนี้ ผมมองดูในมุมมองเกมเมืองไทยนี่ผมว่ากำลัง พัฒนาอยู่นะอยู่ในขั้นตอนที่พัฒนาอาจจะเป็นเรื่องที่เทคโนโลยีอาจจะในการสร้างเกมไม่ถึงหรือว่าเงินหรือเรื่องงบประมาณมันอาจจะไม่ถึง แต่ถ้าเกิดประชาคมอาเซียนหรือเศรษฐกิจอาเซียนนี่อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะมีการแบบผู้คนสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ ในการสร้างเกมหรือออกแบบเกมต่างๆหรือประเทศผมรู้ผมมีความเชื่อว่าคนไทยอ่ะมีจุดแข็งอยู่ด้านหนึ่งคือ ทางด้านงานศิลปะ ผมผมเชื่อได้เลยและผมฟันธงได้เลยว่าจุดแข็งของคนไทยคืองานศิลป์หรือการการความละเอียดคือความสุดช้อยน้อย คือคืออะไรอ่ะคือ สรุปว่าเป็นคนละเอียดอ่ะคือสวยงามแบบอะไรดูผมจากมองจากสังเกตคือจาก จากศิลปะของไทยอย่างเช่นลายไทยการแกะสลักการ ผนังโบสถ์อะไรประมาณเนี้ยคือผมดูว่าคนไทยสามารถมีฝีมือสามารถทำเกมได้ เช่นเดียวกันแล้วก็เกมนี้สามารถ นำประโยชน์ ในอาเซียนนี้เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเกมนี่อย่างเช่นเราสามารถแบบเอาไปโปรโมทประเทศได้นะอย่างเช่น สมมติเราก็ทำสมมติเราก็เอาโครงการเสนอให้การท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยหรือ อะไรไม่รู้ผมก็จำจำชื่อย่อไม่ได้เหมือนกัน สมมติว่าเราเฮ้ยเรามีเสนอโปรเจกต์นะที่อยากจะทำแบบเกมท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยให้แบบขายส่งขายทางให้แบบเออเวลา คือเวลาชาวต่างชาติเนี่ยมาได้ดูได้เล่น ได้สัมผัสอะไรปุ๊บเนี่ย คือจะได้เลยคือเด็ก คือเวลาปุ๊บฝรั่งเกิดอยากเที่ยวเมืองไทยเล่นเกมแล้วเกี่ยวกับการเมืองไทยเนี่ยอยากเล่นอยากมาเมืองไทยปุ๊บทำยังไงอ่ะเขาก็ซื้อตั๋วเก็บมาเมืองไทยมันคือมันได้ประโยชน์อ่ะ คือคือเกมมันไม่ใช่มีด้านดีแล้วก็ เกมนี่สามารถมาประยุกต์ใช้ในการศึกษาได้เหมือนกัน ว่าผมเชื่อว่าเกมเนี่ยถ้าเล่นเล่นดีๆเล่นแบบ เล่นแบบพอเหมาะเล่นให้เกิดประโยชน์มันก็สามารถให้เกิดกระบวนการคิดหรือว่าสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาได้ครับเพราะผมคิดว่าเกมกับการศึกษาเป็นไป ไปด้วยกันไม่ได้อันนี้ไม่จริงครับผมว่าเกมกับการศึกษาไปกันได้ครับถ้าผสมหรือคนใช้สื่อเนี่ยใช้อย่างมีประโยชน์ใช้ได้อย่าง แบบ จำกัดและก็สิ่งหนึ่งที่เอ่อมีจุดแข็งก็คือเกมเนี่ยสามารถทำเป็น คือสามารถนำเสนอประวัติศาสตร์ได้อย่างที่ผมกล่าวในเทป ก่อนๆ เทป อะไรนะ ประโยชน์ดีๆ ที่เกมค่าอะไรประมาณนี้ครับที่ผมกล่าวไว้ก่อนว่าเกมเนี่ยเราสามารถนำเสนอประวัติศาสตร์ในประเทศไทยได้คือประวัติศาสตร์คือไงอ่ะเราเสียกรุงศรีเท่าไหร่ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเมื่อไหร่แล้วก็ เราสามารถถ่ายทอดเกมเป็นวีรกรรมอะไรเราสามารถทำในนี้ได้หมดคือมันทำได้หมด ผมมองจากตลาดอะไรหลายอย่างคือผมว่า ผมมองดูอเมริกานี่สื่อเกมนี่เป็นสื่อที่อันดับหนึ่งในประเทศของสหรัฐอเมริกาเลยบวกมาเอามารวมกับหนังเพลง หรือ อะไรก็ช่างอ่ะคือมันดีกว่าคือมันสามารถทำเงินได้ได้ได้เร็วกว่าด้วย บวกกับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ ที่แบบเชี่ยวชาญและเพราะเขาทำเกมมานานมาก นะฮะ แต่สิ่งที่แบบคือประเทศไทยนี่จะต้องปรับตัวหน่อยนะฮะอันนี้ผมรู้สึกออกทะเลไปละออกทะเลไม่ได้อยู่อาเซียนเลยนะคือ อะไรคือสุดท้ายคือคนไทยต้องมีความยอมรับซะก่อน คืออย่าไปมองเกมที่ด้านไม่ดีเราลองมาปรับความเข้าใจใช่เกมทุกเกมมันมันมันไม่ได้ อาจจะมีเรทสิบแปดเรทสิบเก้าอาจจะเยอะหน่อย บวกสามบวกสี่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆอาจจะมีก็เราไม่สามารถเปลี่ยนเกมทุกเกมเป็นเกมสีขาวได้ แต่ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมายอมรับมันมาเข้าใจมันและสามารถ ทำประโยชน์อะไรกับมันได้มากขึ้นคือใช้เกมในทางที่ดีอ่ะคือใช้อะไรได้หลายอย่างนะฮะ โอ้วันนี้ผมก็ <laughs> ไอ้ข้างๆก็เสียงเพลงเพลงลูกทุ่งก็มาเข้ากับบรรยากาศซะเล็กน้อยก็เลยเปิดลูกทุ่งซะหน่อยก็เลยบวกกับการบรรยากาศซะหน่อยก็เลยเป็นคนที่สำคัญนิดนึงอะไรนะฮะ ก็ส่วนผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ แค่นี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย ไป